ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวแจกโปรแกรมการเดินทางนะแต่โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมเก่า
ฟ้าช่วยมองจอไหม ให้ถ่ายให้ไหมอ่ะ
นะคะ
อี
แจกเก๋ๆให้รู้ว่ามานะ <laughs> แจกเก๋ๆปริ้นมาแล้วเดี๋ยวเสียทรัพยากรธรรมชาติให้รู้ว่ามานะคะเมื่อกี้ครูกองพูดทางอยู่หรือเปล่าคะ
ใครจะได้รุ่นรับรูปภาพจากกระบี่ อยากจะบอกว่า
พูดจบหรือยังเมื่อกี้
กระเป๋าลกมาก
จบแล้ว น้องเนส
ค่ะ
เรียนเชิญด้านหน้านิดนึงค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลข2เพราะหมายเลข1หนูจองแล้วนะคะ
ได้ค่ะ ระวังนะลูก ห้ามใช้ห้ามใช้ ห้ามใช้ค่ะ
ไทยมาเก็บตัว สวยมากหนูกระเด็นเลยทีเดียวเอวเล็กมากนะคะถ้าดักตีไม่ต้องตีตรงไหนตีตรงเอวนี่หักเลยนะคะขอเสียงตบมือให้น้องเนสอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ถ้าแบตฉันจะเหลือ 19%
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ ที่ทุกคนได้มาเที่ยวกระบี่กับเนสนะคะ เป็นครั้งแรกของเนสกับการเที่ยวทะเลเกาะกระบี่ของเมืองไทยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ
ทะเลเกาะกระบี่
ที่ได้มาร่วมทริปนี้นะคะ ท่านคือผู้โชคดีค่ะ เราจะได้ดำแดดไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วกลับไปเราค่อยไปฟื้นฟูผิวนะคะเนสจะแจกจ่ายพวกมะขามเปียกโยเกิร์ต ไปขัดท้องกันค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะเราก็นั่งพักตามอัธยาศัยไปก่อนค่ะ แล้วเราจะไปทานข้าวใช่ไหมคะ
ไอ้นี้พี่ก็ให้แม่เอิร์ธขัดให้แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารค่ะ เราต้องอิ่มท้องให้เต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าเราจะไปดำน้ำต่อใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วเราก็จะไปอาเจียนในทะเล
ใช่ค่ะไหนใครเตรียมบิกินี่มาบ้างคะ
เย้
โอเคค่ะ เดี๋ยวรอดูคนข้างหลังใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอดูบิกินี่คนข้างหลัง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดำน้ำดูปะการังนะคะ ถึงเนจะลงเล่นน้ำไม่ได้เดี๋ยวเนก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเล่นน้ำเผื่อเนด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดทริปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะโอ้ยตายแล้วรู้สึกจับไมค์แล้วแบบว่าดูหนูดูหมองไปเลยอ่ะ <laughs> เนี่ย นะนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเดี๋ยวทานข้าวนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเมาก่อนเลยนะคะก่อนที่หนูจะไม่ได้จับไมค์อันนี้เพราะว่าจะมีคนสวยคนหนึ่งจะมาจับแทนหนู นะคะที่บอกไว้นะเป็นไกด์นะคะเขานะคะสวยมากที่จริงอ่ะถ้าเขาเข้าวงการบันเทิงชมพู่อ้ำไม่ได้เกิดนะบอกไว้เลยบอกตรงๆวันนี้เขาติดถ่ายหนังสือนะคะดิฉัน
มีสามองค์ค่ะ
นะคะไปถ่ายหนังสือนิตยสารดิฉันค่ะแต่ว่าไม่ใช่